สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับที่ผู้คุณอยู่ในช่อง ohhiarmbye นะครับที่ผู้คุณอยู่ในแบบShark 2นะครับในช่วงวันคริสต์มาสนะครับ โอ้โอ ถอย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  ไปต่อไปต่อเอาไปสิ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้เป็นคลิป test ใหม่นะครับ น่าจะ test ใหม่ ซึ่งถ้าคลิปว่า perfect ผมก็อาจจะตัดแล้วก็ลงเลยก็ได้แต่ถ้าคิดว่าไม่ perfect ก็ผมก็จะไม่ลงเดี๋ยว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 
Merry Christmas!
สายอยู่สาย โอ้ Merry Christmas ครับ เฮ้ยเรืออะไรวะ เรือกระจอกไม่ใช่ครับ ผมเชื่อว่าเสียงพัดลมข้างๆผมน่าจะเข้าใกล้ อะอะไรอะ ถ้าเป็นคนเล่นเป็นอันนี้เยอะจังเลย โอ้โอ้โอ้ วิอยากเหินอะเหินได้ปะวะ แล้วโซถือเปล่าถือแหละ แล้วไม่ถือโอ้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  เป็นไงกันได้อยู่ตรงนั้นอยู่นั้นเกี่ยวกับควายอะไรสาระฆ่าปลาฉลามดีกว่า ผมยิงใครไปอะ เซต้าพาควายตรง ฆ่าปลาฉลามอะไรและสาระเก็บของขวัญดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต้องใช่แหละ เอ้ย ไม่ <laughs> ไปไปไปยะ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  โอ้ย อะไรอะไรอะไรจะเอาจะเอาหรือจะเอา ปลาฉลามอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปทำอะไรวะ เว้ยนอนน่ารัก ก็ขาดอยู่ดีอ่ะมันเป็นพิษมีภัยโอ้ย คือเกลียดเหลือเกินเอ้ยเฮ้ยแต่ฆ่าน้อนดีน้อนน่ารักกว่าบาเลยสัตว์ เรียบร้อยน้องเอชช็อต นี่แต่น้อนน่ารักนะ ได้อันดับที่2ดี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  ลองดูเมนดิ พวกคือว่าผมจะได้ไอ้ปลาฉลามดีปะ กับไอ้เรือดิ ผู้เชี่ยวเอาปลาขัดทำไมวะ อันนี้เชื้อดิเชื้อดิเชื้อดีกว่า ระเบิดไม่เอาระเบิดไม่ดีเคยเจอมาแล้ว เออมันต้องอย่างนี้สิโอ้ยเนาะ เอาจริงนะปลาฉลามมันเรียกโคตรยากเลยอะถ้าคุณจะเล่นนะคุณต้องมีฝีมืออะ แล้วประเด็นคือพอผมเล่นเป็นปลาฉลามมันก็จะมีบัคเคอร์ที่ไม่ได้ใช่ปะล่ะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยกัน อ๋อเอออย่าโลกดิอย่าโลกดิเออ ไป ซึ่งแน่นอนว่าผมจะใช้ปลาฉลามเก็บของขวัญมากกว่าใช้อาฆ่าคน มาเก็บง่ายปลาฉลามอะ โอ้ <laughs> น้องหัวค้อนมาแล้วจ้า อุ้ยเรือ เฮ้ยเดี๋ยวมึงยิงกูได้ไง อ๋อเฮ้ยไม่ใช่แล้วโปป่ะเดี๋ยวเฮ้ยอย่าร้องว่าโปดิเราจะไม่เป็นหลักฐาน เฮ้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 ไม่ฆ่าหรอก ไม่ฆ่าหรอกจ้าจ้า เดี๋ยว ยิงได้ไงวะ ยิงได้ไงอ่ะดูได้ไงก่อน อ้าวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันบั๊กอ๋อ เดี๋ยวให้กูไปสุดที่สุดเถอะ กูเอาดีไปเก็บของขวัญ ปลาฉลามไปเก็บของขวัญ ปลาฉลามข้าวโคนอะไรและสาระเก็บของขวัญดีกว่า โอ้ย บั๊กอีกแล้ว ถ้านั้นผมลองมาตามสุดเลยนะ รับสุดแล้วนะถ้ามันยิงได้ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรแล้วนะ มึงโปรป่าวะ อันนี้คือโผล่ตามสุดแล้วนะมันก็ต้องไม่เห็นมึงสิเดี๋ยวมันเป็นเรือดำน้ำ What the fuck shit สายเตอร์ปะ ตาย โอ้มาใช้ปืนนี้โอ้ บักสวย เฮ้ยหยุดบักเฮ้ยกูจะตาย เออมึงฆ่ากูเหอะ ถ้ามึงจะยิงขนาดนี้มึงฆ่ากูเหอะ แต่ขอโทษนะครับที่ผมพูดว่ากู มาระหว่างมึงระหว่างเราคุยกับผมมาเจอกันว้าบักอีกแล้ว ฆ่าดิฆ่าดิให้ฆ่าดินะ พอให้ฆ่าไม่ฆ่าเอ๊ะ แต่ปืนมันก็ยิงรัวเกินไปเปล่าวะใครอะ ชื่อแบ็กซิกสเกล เดี๋ยวค่อยรายงานก็แล้วกัน เออแต่ก็ดีแล้วโปรไว้ฟาร์มไม่เอ้ยไม่ใช่ เย้ในส่วนนี้ก็กลับมาแล้วว่ะ วิโอ้ยผมก็คิดถึงไอ้ดีเลยอะ ฮะพี่เกคาตก Thank you thank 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 คุณดูพวก 10% พวกนั้น4 13% พวกนั้น4แล้วคุณดู 3% เขาไม่ได้ พวกที่มันเป็น10 13%เขาไม่ได้ เอ๊ะใคร เราก็ได้เราก็ได้ เขาใช้ปืนอะไรอยากรู้จังเลย โอ้ เอา อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว เพราะเรือเป็ดเหรอคิดว่ากล่องของขวัญทอง เดี๋ยวผมจะอัด10 ทีก็แล้วกันนะเอ๊ะอะไรอะ โอ้ไซโตคอสเหรอ เออยังไงยังไงเป้าหมายของเรา โดนไปโดนสิ เรียบร้อย อุ้ยแหลก เอออย่างไรก็โดนวะ กูไปตัวใครตัวมาเนี่ยสู เก็บของขวัญดีกว่าหาของขวัญดีกว่า เพราะผมจะได้อา skin charge มันสามารถเป็น skill ได้ไหม skin อะไรอ่ะ อุ้ย easy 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 เอ้ยยิงอัตโนมัติไม่ใช่เหรอ ผมมีสิทธิ์ตาสูนะ อ๋อ โดน โดน ฟุกทั้งนั้น ฟุกทั้งนั้น ไปแล้ว ตัวใครตัวมัน อุ้ย โดน อึด ก็มาดิ ก็มาดิ เหมือนรออะ Help me please. Help me. Help me please. ไม่ทัน กด เอา ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย กูสู้กับปลาฉลามก็ได้วะ อยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้น้ำ ยังมันต้องอยู่ใต้น้ำ อยู่ไหนอะ มึงมาสู้กับกูสิ สู้กับกู เอา เอา โอ้ย ก็คือเขาก็อยากช่วยผมนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เขา เอา อุ้ย แหลกมากเลยอะ ไม่ได้คำสาปเครื่องไม่โคตรแหลกเลย เมื่อกี้มันยิงเองเหรอ มาจากไส ไหนวะ เสียงดูใกล้มากเลยแต่ไม่เห็น เช้ายิ่งดี อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นั่น อยู่นั่น อุ้ย จุดแหลกได้แล้ว โอ้ย หยุดแล้ว อะไร อะไร ใครเนี่ย ได้ใหม่ไม่ได้ โอ้ย มึงมาฆ่ากูเหอะ มึงฆ่า มึงฆ่า เออ ฆ่า ฆ่า เออ นั่นแหละ โอ้ หมดกรรมสักที แหละ โอ้โห แหลกมาก ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบผมก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดซับ ไม่ใช่ดิ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย